สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Chollada Channel นะคะ พร้อมไปต่อกันหรือยังคะ ตามนี้เลยเริ่มกันเลยนะคะ แอดนางฟ้าน้อยใจเกินร้อย แอดนางฟ้าน้อย ใจเกินร้อย งวด16 มิยอ 64แอดนางฟ้าน้อยนี้เข้ามา3งวดติดแล้วนะคะ เรามาตามต่อ จะมี19 09 00 10เน้นหนักๆ3ตัวก็จะมี910 310 319 819 809นะคะ3ตัวตรงๆ ส่วนมากแอดนางฟ้าน้อยนี้ค่ะเขาจะเข้าอยู่2ตัวนะคะชุด3ตัวนี้ ไม่เข้า ต่อไปจะมา พระโต้งนะคะแอดพระโต้ง พระโต้งงวดก่อนก็เข้า16 มิยอ 4 3ตัว จะมี351 6กลับนะคะ ทำมาให้6กลับ ล่าง ก็จะมี75 76พระตรงจะเน้น75นะคะ2ตัวล่าง มาเรามาต่อบ้านไผ่เมืองพล บ้านไผ่เมืองพล16 มิยอ 64 ก็จะมี 64 65 68 69 74 75 78 79 บ้านไผ่เมืองพล งวดที่แล้วงวดที่1มิถุนายน64นี้เข้านะคะ เข้าไปที่45ต่อไป เรามาต่อกันที่วิ่งหาความสำเร็จ เรามาต่อกันที่แอดวิ่งหาความสำเร็จนะคะ วิ่งหาความสำเร็จ งวดที่แล้วหลุดนะคะ วิ่งหาความสำเร็จ วิ่งหาความสำเร็จ 16 มิย64สรุปบน 004 404 604 สองตัวบนก็จะมี สองตัวบน04ตัวเดียวนะคะ04ก็ไปกับ40สรุปล่างของเขาก็จะมี สรุปล่าง 12 32 16นะคะ ถ้าชอบก็ตามถ้าขัดก็ผ่านนะคะ อันนี้คือ นำเสนอมาเป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ให้ทุกท่านได้ติดตาม แนวทางดีๆที่เคยเข้าอะค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะเลือกตัวที่ เลือกถูกตัวที่กองสลากเขาออกนะคะ ก็จะมี งวดก่อนนี่ของพระโต้งนี่เข้าตรงๆเลยนะคะ ให้54มาออก5ออก45นางฟ้าใจเกินร้อยก็45ตรงๆค่ะคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านพิจารณา ดูชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะและสวัสดีค่ะ